สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ นี่พาลงทะเลกันเนาะค่ะ กับอามันดุนน้อยกับพ่อใหญ่ ที่สิมาเก็บผัก เก็บผักเก็บหอยกันจ้ะ มันรุดสวัสดีครับ มันรุดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอาไปไสล่ะ มาพี้ มาพี้ มาหาป้าป๋าอยู่นี่ก่อน มาพี้ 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 มา สิมาเก็บผักกันนำค่ะ ผักสลัดตีเนาะ พ่อใหญ่ว่ามันได้ออกดอกติว่าที่ออกแล้วติว่า สวัสดีครับป้าป๋า
สวัสดีครับ
ไหนที่ไหน
สวัสดีครับ
<laughs> ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้ะ ย่า ไปลุกก่อน ผักสลัด ที่เคยเก็บทุกปีเนาะ บ่รู้ว่ามันมาหรือไปค่ะ พ่อใหญ่ว่าบ่ได้มาดอก หรือแม่นความลาวเนาะ บ่ทันเห็นจ้ะ เพราะมันยังเร็วอยู่ อุ้ย หน้ามืด หน้ามืดตาลาย อู้ นี่เด้ มาแล้วป้าป๋า นี่จ้ะ นี่ มาแล้วสลัดตีจ้ะ พ่อใหญ่พาลูกมาตับปูนำ ตีมาเก็บสลัดนำ อันนี้แซ่บจ้ะ เดี๋ยวตีลงชื่อให้เนาะ ตีบ่เคยจำชื่อได้จักเทื่อ มาเก็บทุกปีก็ได้ เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ อร่อย กินสด แซ่บ เยอะส้มตำ กินกับหยังก็แซ่บ มันกรอบๆ เลยจ้ะพี่น้อง ถ้ามันใหญ่แล้วมันออกดอก มันสิเริ่มมีความขมจักหน่อยจ้ะ คือว่าเนาะ ถ้าผักไม่มีรสชาติขมมันก็จะบ่แซ่บ ผักที่มีรสชาติขมๆ จักหน่อยแซ่บจ้ะ ถ้ามันพ่อใหญ่บ่พามาก็บ่ได้เก็บเด้อค่ะ เพราะว่า สิว่าจั่งใดล่ะ เฮาขับรถ มันขับรถมาไกลนะ เดี๋ยวเตียเอาถุงใส่ก่อน อ่อนๆ เลย เก็บทุกปี กินทุกปีค่ะ ผักชนิดนี้มันจะมักอยู่ข้างทะเลจ้ะพี่น้อง อยู่โซนหาดทรายจั่งซี้ จะเก็บหญ้าตั๊กแตนก่อน หญ้าตั๊กแตนกำลังออก ตีว่าแล้วตรงนี้จะออกก่อนค่ะ หญ้าตั๊กแตน เพราะว่าตีเคยมาเก็บทุกปีมันจะออกก่อนหมู่นะคะ นี่ บางคนก็ว่า เอ้า คือบ่คือจั่งที่เขาเจ้าเก็บแถวเดนมาร์กเนาะ แบบเดนมาร์กนะคะ แบบเดนมาร์ก แบบอันนั้นสิ ทางบ้านตีจะบ่มีค่ะ จะมีชนิดน้อยเนาะ จะมีแต่แบบนี้ค่ะ ชนิดแบบเล็กๆ โอ้ย งามค่ะพี่น้อง กินกับส้มตำนี่สุดยอดจ้ะ มันๆ เหมือนถั่ว จะเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะคะ ดอกเหลืองๆ เนาะ วันนี้ใส่ถุงมือเด้ เห็นถุงมือในรถ ก็เลยได้ถือโอกาสเอามาใส่เลยจ้ะ ตอนนี้เพิ่นได้ออกหลายค่ะ มันกำลังแตก หิมะพร้อมจะออกเนาะ วันนี้เราพามาเก็บผักสลัดของแซ่บของเฮาจ้ะ เยอะแยะ เยอะแยะ ไอ้ตรงนี้บ่แม่น เนี่ย ตรงข้ามกันนี่ค่ะ อันนี้กินบ่ได้เด้อค่ะนี่ มันเป็นคู่แฝดของกระถินป่าเนาะ มันจะ ลักษณะใบมันต่างกันอยู่จ้ะ อื้อหือ งามพี่น้อง งามงาม กำลังกินค่ะ อ่อนดูสิ แถวบ้านตีพอได้กินเด้อ พอได้ออกเนาะ มาเห็น เราจำได้มันออกตรงนี้ทุกปีค่ะ ก็เลยต้องมาเก็บเอา คุณงามค่ะ ข้างในข้างงามจ้ะ ที่จะเก็บไปหลาย เก็บเอาให้มันหลายเลย พี่มันก็อยากกินอยู่ สังเกตเบิ่งนะจ๊ะ อันใดที่ตีมชอบกินเนาะ ถ้าว่ามันแซ่บแบบแซ่บนะ ตีจะเก็บ เก็บหลายเนาะ อันใดที่ตีชอบกินคักๆ เด้ อันใดที่ตีบ่ค่อยชอบกิน ตีก็เก็บ กินเทื่อสองเทื่อตีก็เซากินค่ะ เซากิน เซาเก็บจั่งซี้นะ อันนี้มันกินสดได้ค่ะพี่น้อง เอาไปยำ กินแทนสลัดได้เลยค่ะ อื้อหือ อ่อนๆ อ่อนๆ ใบบัวบกก็มีเลยตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้งามๆ ค่ะพี่น้อง ตรงนี้สวยๆ เก็บหญ้าตั๊กแตน นี่จ้ะ หญ้าตั๊กแตนน้อย จะมีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่ง พันธุ์นั้นมันจะเป็นคล้ายๆ ดอกไม้เนาะ แต่แถวบ้านตีจะบ่มีค่ะ จะมีชนิดนี้แหละ แต่ชนิดนี้ก็กินแซ่บจ้ะพี่น้อง มันๆ คือถั่วนี่ล่ะ ต้มจะออกจ้ะ ที่เก็บผักแล้วไปซอยเล็กน้อยเก็บปู เก็บผักเสร็จแล้วก็จะไปช่วยคุณพ่อกับลูกเก็บปูน้อยจ้ะ อื้อหือ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง แล้วคุณสามีก็จะได้เวลาไปทำงานต่อแล้ว โอ้ย พาเฮาลงทะเลแล้วจ้ะ ลงได้อยู่ค่ะ ลงแถวบ้านเนาะ ไปหาผักอื่นเฮาต่อจ้ะ คุณน่ะ พ่อลูกเพิ่น เดี๋ยวจะมาเก็บผักกันนี่นำ จังใดนี่แก่แล้วไป แก่หรือยัง ผักอันนี้กินแซ่บแซ่บค่ะ จะมันๆ คล้ายๆ บรอกโคลีนี่แหละพี่น้อง แต่พอเริ่มจะแก่แล้วนี่ค่ะ นี่ กินมันๆ เลยแหละ ต้องกินแบบตอนที่มันอ่อนๆ ค่ะ มันจะแซ่บหวาน หวานจะจ่วย นี่ มันก็คล้ายถั่วอยู่จ้ะเนาะ นี่กินคือคล้ายถั่วแหละ เป็นตระกูลของบรอกโคลีเด้อจ้ะ ผักชนิดนี้นะคะ เป็นตระกูลของพวกบรอกโคลี พวกกะหล่ำปี กะหล่ำปี กะหล่ำปลีว่าซั่นว่า นี่นะ ตระกูลเดียวกัน มันจะขึ้นอยู่แถวโซนหาดทราย นี่ดอกอ่อนๆ เพิ่นจะแถวโซนอันดินทราย ดินหยังซี้นะ นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้นี่อ่อนๆ เลยค่ะ โดนนั่งถากกินไปกันเลยนี่ นี่ เอามันดุดได้ ปูน้อยกับปลาจ้ะ ปะ ไป นะคะ บรรยากาศมื้อนี้เนาะ นี่ยาตั๊กแตน แล้วตัวนี้มันบ่ค่อยมีตัวใหญ่ว่าซั่นว่า สิไปท่าอื่นพุ้นนะ เอามันดุด ส่วนลงทะเลนี่มักคักค่ะ มาจับปู แต่โอกุดบ่มาล่ะ ไอ้โอกุดเขาใหญ่ล่ะค่ะ เขาบ่มาแล้ว โอ้ น้องนี่ตรงนี้หลายเด้ เหียงามๆ ค่ะ ป้าตาตีเก็บจักหน่อย ตีก็จะกลับแล้วค่ะ พาลูกไปจับปูก่อน พาลูกไปจับอีปูก่อนค่ะ สิไปเบิ่ง โอเคค่ะ นี่จ้ะ ตีได้มาพัก ได้ส่ำนี้แหละจ้ะมื้อนี้เนาะ คลิปนี้ตีก็จะไปก่อนค่ะพี่น้อง ยังเห็นยังงามเป็นหนาจ้ะ ขวัญคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจจ้า นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ